นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฟ้าใช้ก้าน bottomless กับเครื่องชงกาแฟ เอส เค จี รุ่น หนึ่งสองหนึ่งแปด ตัวใหม่นะคะคือถ้วยที่มากับก้าน
คะ
bottomless จะเป็น สอง cup นะคะ แต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนเป็น หนึ่ง cup ใส่กาแฟไปประมาณ สิบสาม กรัมค่ะสำหรับ
ค่ะ
เอส เค จี รุ่น หนึ่งสองหนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ จะเป็นก้านขนาด ห้าสิบแปด มิลลิเมตรถ้าใส่ max สุดก็จะใส่กาแฟได้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมค่ะ แต่วันนี้เราเลือกชง
ค่ะ
หนึ่ง cup นะคะ คู่กับ หนึ่งช็อตรุ่นนี้เขาสามารถตั้งระยะเวลาการสกัดได้แล้วนะคะ
รุ่น
แล้วตัวหน้าจอแสดงผลนะเขาก็บอกค่าครบเลยทั้งอุณหภูมิแรงดันบาร์แล้วก็วินาทีที่ใช้ในการสกัดตัวเนี้ยเราตั้งค้างไว้ที่สกัด
คะ เลย อย่าง
หนึ่งช็อต สามสิบห้า วินาทีค่ะ ก็เป็นการลองครั้งแรกนะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันว่าจะชงออกมาสวยไหมเพราะว่าใช้ก้าน
ไหม
bottomless ทีไรเละทุกทีเลยค่ะ แต่รอบเนี้ยทุกคนคือแบบปลื้มปริ่มสกัดออกมาน้ำรวมตัวกันสวยเลยค่ะ
ค่ะ ส
ไม่ใช่อะไรนะ คือเวลาลองเครื่องใหม่กับก้าน bottomless ทีไรอะเละทุกทีก็ใช้เวลาสกัดไป
อันนี้
สามสิบห้า วินาทีนะคะ ได้น้ำกาแฟออกมาอยู่ที่ หนึ่ง ออนซ์ประมาณ
หรือ
สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะฟ้าชอบดูเวลาสายน้ำ